สองสามคืนมานี้เนี่ยนอนไม่ค่อยหลับนะครับ แล้วก็รับโทรศัพท์ หลากหลาย ผมบอกเลยครับว่า ท่านรัฐมนตรีทั้งหลายแหล่ไม่ต้องโทรมาเคลียร์นะครับ และไม่ต้องมาถามว่ามีอะไรกับผมหรือเปล่า ผมไม่เคยมีอะไรกับรัฐมนตรีทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าประชาชนเขาเดือดร้อน แล้วก็การอภิปรายสี่ห้าวันเนี่ยผมเชื่อว่า ประชาชนจะต้องตัดสินใจนะครับว่า ท่านรัฐมนตรีทั้งหลายที่จะถูกอภิปรายเนี่ย มีพฤติกรรมฉ้อฉล อย่างไร บางเรื่องเนี่ย ยิ่งกว่าเชิงนโยบายนะครับทำกันแบ่งงานกันทำบางคนก็ได้ดิบได้ดี ซึ่งแน่นอนครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้เนี่ยต่อให้รัฐบาลจะยกมือผ่าน แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นผู้ลงมติแทนด้วย แล้วก็มั่นใจนะครับว่าการอภิปราย สี่ห้าวันนี้เนี่ย ฝ่ายรัฐบาลซึ่งส่วนใหญ่ก็เคยเป็น ฝ่ายค้านมาก่อนเนี่ยนะครับคงจะรู้วิธีการทำงานไอ้ประเทศประเภทที่จะมาประท้วงกันแบบมั่วๆประท้วงโดยไม่มีข้อบังคับแบบเบรกเกมเสิร์ฟขอเรียนเลยนะครับว่าฝ่ายค้านสมาธิดีสติมั่นคง ประท้วงยังไงก็แล้วแต่ก็นับถอยหลังเวลาของฝ่ายรัฐบาลไป ผมในฐานะหนึ่งในผู้อภิปรายก็เตรียมความพร้อมนะครับที่จะอภิปรายในวันพุธก็คือวันพรุ่งนี้ในช่วงเย็นๆ แล้วก็จะอภิปรายในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงคมนาคม แล้วก็กระทรวงมหาดไทยซึ่งได้เตรียมข้อมูลไว้พร้อมนะครับสำหรับการอภิปรายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
ที่ผ่านมามีรัฐมนตรีมาเคลียร์
ถามดังนิดนึงครับ
ที่ผ่านมามีรัฐมนตรีมาเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับอภิปรายด้วยเหรอครับ
คือมีผมไม่เรียกว่าเคลียร์นะครับเรียกว่าเป็นการต่อสายถึงเพื่อนผมบ้างพรรคพวกกันบ้าง แล้วก็พยายามจะสอบถามข้อสอบ ว่าพูดเรื่องอะไรไม่เป็นไรครับใครจะพูดเรื่องอะไรยังไงท่านก็คงรู้บ้างจากสื่อสารมวลชนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่แล้วว่าเป็นประเด็นไหน แต่ว่าทีเด็ดเนี่ย แม้ว่าบางอันนะครับจะเป็นเรื่องของข้อมูลซึ่งต้องทำความเข้าใจแล้วก็ใช้เวลามากพอสมควรเลยทีเดียวฝ่ายค้านก็จะชี้ให้เห็นนะครับว่า ถ้าเป็นพฤติกรรมในลักษณะเช่นนี้เนี่ยท่านควรจะไว้วางใจหรือไม่มากกว่าครับ
คนที่โทรมาคือใครอะคะ
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรรคพวกกันที่รู้จักมักคุ้นกับรัฐมนตรีมากกว่าครับ
ไม่ไม่ใช่ตัวรัฐมนตรี
รัฐมนตรีคงไม่กล้าโทรหรอกครับเขากลัวผมอัดเสียง เพราะฉะนั้นเขาก็จะผ่านทาง พรรคพวกที่เคยเรียนหนังสือด้วยกันบ้างพรรคพวกที่รู้จักมักคุ้นกันบ้างส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าไม่ได้มาเคลียร์ว่าเฮ้ยอย่าอภิปรายนะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะถามข้อมูลข้อสอบ
เป็นกระทรวงด้านไหนครับ
ว่าอภิปรายเรื่องอะไรประเด็นไหนเนื่องจากได้ข่าวว่าหนึ่งรัฐมนตรีเนี่ยเขาเตรียมคนเป็นร้อยคนนะฮะเรียกเอาห้องประชุมสภาเนี่ยไม่ว่างเลยห้องฝ่ายค้านที่จะใช้เตรียมข้อมูลก็มีแค่สองห้อง เล็กๆเท่านั้น ก็แสดงได้ว่าวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีปากกล้าขาสั่น ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องไปยังรัฐบาล เมื่อวานนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนโทรศัพท์เข้ามาหาผมเยอะในเรื่องของการโครงการเราแพ้เนี่ยนะฮะเอ้ยโครงการเราชนะเนี่ยนะฮะ ก็ปรากฏว่าผมไม่คิดเลยนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ จะด้อยปัญญาในขนาดนั้น จะคิดว่าโลกสวย คิดว่าสังคมไทยทั้งประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนมีโทรศัพท์มือถือมี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ต มี ห้าจี สี่จี สามจี สองจี ปรากฏว่าคุณป้าคุณยายคุณตา อาอุ้ย ป้าแม้นทั้งหลายแหล่ ท่านลากคนแก่ในขนาดนี้เนี่ยเดินทางกันเป็นร้อยกิโลมาที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ยเพื่ออะไร และที่สำคัญท่านทราบไหมครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเปลี่ยนรัฐมนตรีมาไม่รู้กี่คนท่านรู้ไหมครับว่าธนาคารกรุงไทยเนี่ย ได้รับ คำสั่งให้ปิดสาขาไปจำนวนเท่าไหร่แล้ว อย่างเช่นราชบุรีเนี่ยนะแล้วก็ในกรุงเทพมหานครธนาคารกรุงไทยปิดไปเยอะมากเลยครับสาขาแล้วก็ไปเป็นสาขาใหญ่ๆ ท่านนึกภาพดูครับถ้าเกิดคนอยู่บนดอยจะต้องลงมาที่อำเภอเนี่ย ท่านต้องไปกลับแบบไหนอย่างไร ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาชี้แจงและจะมาแก้ต่างบอกว่าก็ไม่ได้เปิดวันเดียว อันนั้นต้องไล่ออกให้หมดนะครับทีมโฆษกหรือว่าส่วนที่มีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์ของรัฐบาล ผมถือว่าทำงานใช้ไม่ได้ แต่เป็นนักเรียนถ้าเป็นโรงเรียนผมไล่กลับบ้านลาออกไปแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือท่านบอกว่าเลื่อนไปถึงวันที่หกมีนาคมชาวบ้านก็ยังไม่รู้เลยนะครับวันนี้ช่วงเช้าก็ได้รับรายงานฝ่ายค้านก็ได้รับข้อมูลทั้งคลิปวิดีโอทั้งชาวบ้านที่เดินทางไกลเนี่ยนะครับบ่นกันเยอะแยะมากมายว่ารัฐบาลใช้อะไรคิดครับ ขอบคุณครับผม
ญัต ญัตติวันนี้ไม่ไม่น่ามีประท้วงอะไรวุ่นวายไหมฮะ
มีแน่นอนครับผมเชื่อว่ารัฐญัตติ เอาเอาอีกนะ คืออย่างนี้ครับ ญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยนะครับที่ฝ่ายรัฐบาลพยายามจะบอกว่าไปเกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับว่าแกนนำรัฐบาลก็ดีท่านกำลังดูถูกพวกเดียวกันนะครับ ถ้าท่านคิดว่าญัตตินี้ไม่ควรที่จะบรรจุหรือขัดเนี่ยท่านต้องไปต่อว่าท่านนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาจากพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ และท่านต้องไปตำหนิครูแก้วศุภชัยโพสุรองประธานจากภูมิใจไทยนะครับท่านต้องไปตำหนิคุณสุชาติตันเจริญจากพรรคพลังประชารัฐนะครับ และที่สำคัญเนี่ยไม่ได้พูดพาดพิงถึงพระมหากษัตริย์แต่พูดพาดพิงถึงคณะรัฐมนตรีที่ท่าน ไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อันนี้เป็นคำถามซึ่งสังคมก็อยากทราบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ว่าท่านจะประท้วงแบบไหนอย่างไรอะไรไงก็แล้วแต่เนี่ยนะผมถือว่าเป็นสิทธิ์ของท่านแต่การประท้วงในครั้งนี้เนี่ย จะพิสูจน์ได้ว่าสังคมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
แล้วจะรับมือยังไงฮะถ้าหากมีการประท้วงหนักขนาด
คือผมว่าการรับมือฝ่ายรัฐบาลในการประท้วงเนี่ยไม่ค่อยน่ากังวลนะครับเพราะดูแต่ละท่านแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาแบบเหมือนคราวที่แล้วครับ ขึ้นมาตำหนิผมเรื่องหน้าผมขาวกว่าบ้าง ผมหล่อกว่าบ้างอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นการทำงานในการประท้วงของรัฐบาลซึ่งไร้สาระ แล้วก็ไม่ค่อยจะยกข้อบังคับนึกอยากจะลุกก็ลุกประท้วง มือดีๆก็ตัวใครตัวมันท่านจะเห็นได้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลคราวนี้เนี่ยนะครับลองสังเกตให้ดีนะครับถ้ามีการประท้วงข้ามพรรค ช่วยบอกผมทีเถอะ ผมจะไปติ๊บให้นะครับมีรางวัลให้เพราะดูแล้วแต่ละคนเนี่ยนะครับสสภูมิใจไทยก็คงจะประท้วงให้กับท่าน หัวหน้าของเขาหรือว่ารัฐมนตรีของเขาพรรคอื่นก็คงจะดำเนินการเช่นนี้ครับเพราะฉะนั้นท่านไปดูตัวนะครับว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยมีผู้ประท้วงมากน้อยขนาดไหนน่ากังวลมากที่สุดก็คือพรรคประชาธิปัตย์ครับที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแต่ฝ่ายค้านมาโดยตลอด ก็เลยมีความเชี่ยวชาญชำนาญผลแต่ว่ามีรัฐมนตรีสองสามท่านเท่านั้นครับที่ถูกอภิปรายครับ ขอบคุณครับ